อาโหลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ OMMY TV กันเช่นเคยนะครับผม <laughs> ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Identity V กันนั่นเองนะครับ ดูสิเราก็จะมารีวิว skin ของ Li Tian Chen นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็น skin ของน้องไม้นะฮะจากซีรีส์ Link Click กันนั่นเองนะฮะอุ้ยน้องหัวชมพูนี่หน้าตาน่ารักมากเลยยังกับกระเทยแน่อุ้ยเราจะว่าน้องเป็นกระเทยไม่ได้นะครับผมว่าน้องเป็นผู้ชายเออดูดิน่ารักเหมาะสมกับไม้มากเลยนะฮะผมอุ้ยโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองเล่นน้อง Li Tian Chen กันนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะรอดจากศึกเงื้อมมือนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอ้ map แคบว่ะหุ้ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้โฮเจอแมรี่เหรอเนี่ยโอ้โฮคุณแม่หวัดดีครับ <laughs> อุ๊ย map โบสถ์สี่ชาติว่ะ map นี้น่าจะแคบน่าดูเลยนะครับเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมเราจะได้แบบว่าไม่ต้องเดินไกลเนาะแต่ว่าเขาเอาแมรี่มาลงมาเล่นอย่างงี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นหรือเปล่าเขาน่าจะเอามาโชว์หรือเปล่าเนี่ยฮะน่าจะแบบว่าเลือกตัวอื่นมาหรือแบบว่าเอามาเป็นแบบว่าเฮ้ยฉันจะเอาแมรี่มานะอะไรอย่างงี้โอ้ หน้าตาน่ากลัวอย่างงี้เราจะต้องแบบว่าจูกกันให้เก่งนะจ๊ะ เกมเริ่มแล้วครับกับ map โบสถ์สี่ชาติโอ้โฮเราเกิดอยู่ตรงสุด map เลยนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปดูนะครับผมอุ๊ยนั่นไงว่าแล้วเขาต้องเอาตัวอื่นมาดูทรงน่าจะเป็นบอนบอนนะบอนบอน skin ใหม่ตัวนี้น่ารักอยู่นะเออว่าไม่ได้เราต้องแบบว่าหาเครื่องปั่นไฟกันก่อนนะครับผมเพราะว่าบอนบอนน่าจะเดินไปแถวนู้นมั้งเอ๊ตรงนี้น่าจะปลอดภัยเราว่าปั่นตรงนี้แหละปลอดภัยที่สุด ตือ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 จะบอกว่า skin นี้น่ารักนะ skin นี้น่ารักมากเลยแหละชอบนี่แน่กดกดกดตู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 ใครยืนตรงนั้นวะกูเห็นอยู่นะเมื่อกี้เนี้ย เอ เอจะมีใครมาหรือเปล่านะหรือว่าใครจะโดนเป็นคนแรกเอ่ยอืมฮึปั่นก่อนนะฮะนี่แน่กดก่อนนะครับผมตรงเป๊ะเยี่ยมเอตอนนี้คือเงียบมากเลยนะครับเนี่ยไม่น่าจะมีใครโดนตีนะฮะ สงสัยน่าจะแบบว่าเล่นอยู่ อุ๊ย ใครมา อ๋อ อัศวินมา น้องริชาร์ดมานะครับผมนะ จะมาทำไมตรงนี้ อ้าว เดี๋ยวก่อน อุ๊ย โอ้โฮๆเครื่องช็อต เครื่องช็อต ชิบหายแล้ว อุ๊ย เมื่อกี้เนี่ยเหมือนเห็นออราตรงนู้น เหมือนเขาไล่ใครอยู่ก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะ อุ๊ย อ้าว อีห่าช็อตอีกแล้ว <chuckles> ช็อตเก่งอีเวรช็อตเก่งเกิน อ้าว น้องไล่น้องบอดว่ะ โอ๊ย น้องบอดโดนเฉยเลยอะเมื่อกี้เนี้ย อุ๊ยน้องบอดเขาฟาดด้วยแผนไม้ด้วยว่ะก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมนะนางน่าจะจู๊กกันได้ไว อือฮึกดให้มันเสร็จก่อนนะครับจังหวะนี้กดให้มันเสร็จก่อน เอ๊เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ยปั่นช้าชิบหายเดี๋ยวก่อนนะเอ๊ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขาปั่นจนเจอ36อย่าบอกนะว่าฉันเหลือแค่คนเดียวเนี่ย <chuckles> ฉันปั่นคนเดียวงงมากโอเคเครื่องนี้เสร็จละ เรียบร้อยเครื่องนั้นน่าจะแบบว่ามีคนปั่นอยู่หรือเปล่าอุ๊ยโอ้นางอยู่ตรงนั้นอยู่นางไล่น้องบอดอยู่นะฮะผมนะเฮ้ยน้องบอดคนนี้จู๊เก่งนะเนี่ยจู๊เก่งจริงๆอ้าวอีห่าโดนระเบิดแล้วหนึ่งโอเคขอปั่นก่อนนะจ๊ะปั่นให้เสร็จก่อน นี่แน่ มาเดี๋ยวเราจะต้องบอกว่าปั่นให้เสร็จก่อนนะครับผมกับริชาร์ดนี่แหละ นี่ริชาร์ดนายคิดว่าเนี่ยน้องบอดเขาจะจู๊เก่งหรือเปล่าเอาอีห่ากำลังจะเดิน <chuckles> พูดคุยอยู่เลยเดินหนีกูเฉยเลยอะไรวะเนี่ยโอ้ยกำลังจะพูดอยู่เลยอะเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเราจะต้องไปปั่นตรงกลาง map ดีกว่านะครับผมตรงกลางโบสถ์เลยดีกว่า ตอนนี้ก็เหลือกันอยู่2เครื่องนะครับผมนะก็ถือว่าเครื่องไวอยู่อ้าวน้องบอดล้มแล้ว1โอ้โหขอปั่นก่อนนะจ๊ะขอปั่นก่อน นี่ริชาร์ดโอเคริชาร์ดน่าจะไปช่วยนะครับผมดูทรง ก็ขอให้ช่วยไวนะครับผมนะ กดก่อนครับผม1น้องบอดโดนนั่งอยู่ตรงข้างหลังนี่เองนะฮะผม เดี๋ยวต้องแบบว่าให้คนอื่นเนี่ยไปช่วยกันก่อนเนาะไม่รู้ว่าริชาร์ดน่าจะช่วยได้อยู่แหละมั้งเดี๋ยวก่อนนะแต่เราต้องระวังระเบิดของบอนบอนด้วยนะผมเพราะระเบิดบอนบอนเนี่ยคือแบบแรงมาก เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ริชาร์ดน่าจะช่วยได้อยู่มั้งโอ้อีห่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนอ้าวโดนตีละหนึ่งริชาร์ดอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยอีห่าเครื่องก็ช็อตอีกตรงนี้โอ้ยฉันต้องไปช่วยแทนแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมริชาร์ดเขาน่าจะอ้าวล้มเลยหนึ่ง <chuckles> ริชาร์ดล้มแล้วนะครับหนึ่ง เล่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าไปช่วยน้องบอดก่อนน้องบอดผมมาช่วยแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาช่วยกันก่อนอุ๊ยโอ้โฮเกือบโดนระเบิดอุ๊ยนี่แน่ช่วยกันก่อนอุ๊ยโอเค ยังไงอ้าว <chuckles> ช่วยเสร็จปุ๊บน้องล้มอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอช่วยอัศวินก่อนแป๊บหนึ่งนี่แน่เรียบร้อยเร็วๆหนีๆๆๆๆๆจังหวะนี้หนีเลยหนีเลยหนีเลย อุ๊ยตอนนี้น้องบอดเขาตุยเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าช่วยกันเลยเฟดพอดี มันไล่ใครอยู่นะมันไล่ใครอยู่ มันไล่ใครอยู่นะเดี๋ยวก่อนนะดูก่อนแป๊บหนึ่ง มันไล่ใครอยู่อะอุ๊ยเดี๋ยวๆๆมันไล่ฉันนี่หว่าอุ๊ยโอ้โฮเกือบโดนอุ๊ยเดี๋ยวๆๆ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 อุ๊ยอุ๊ยๆๆๆนี่แน่โดนไปก่อนครับผม1ไม่ต้องใช้ skill อุ๊ยโอ้โฮโดนตีอีกโอ๊ยเดี๋ยวโอ้โฮๆเกือบโดนเกือบโดนแน่อย่าเอือ โอ๊ยล้มเลยอีเวรล้มเก่งโอ๊ยอุ๊ยมันเอาไอ้นี่เนี่ยอุ๊ย skin ตัวนี้น่ารักจังเลยอะ skin ของบอนบอน skin นี้น่ารักมากโอ๊ยโดนนั่งเลย1 <chuckles> <laughs> อะไรวะเนี่ยตะกี้นี้โอ้โหมันวางระเบิดด้วยริชาร์ดช่วยหน่อยริชาร์ดริชาร์ดเอาใช้ดาบ เรียบร้อยครับผมโอเคนี่เนี่ยโอเคเรียบร้อยมีเกาะกำบังนะครับผมไม่ต้องกลัวอะไรนี่แนววางไปก่อนครับผม1ยังไงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหโอ้โหเกือบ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 อุ๊ยโอ้โหล้มเลย1โอ้ย จุดทันทีเลยนะครับผมนะสวยงามมากดีนะครับเนี่ยที่เราแบบว่ายังเดินอยู่ได้เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวขอแบบจุกก่อนนี่แน่พับไม้ก่อนยังไงอีนี่มันน่าอุ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบโดนเกือบโดนเดี๋ยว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 อุ้ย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 นี่เนี่ยอีเวนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนระเบิดเลยระเบิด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 อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแกฉันยังไม่ทันได้อันนี้เลยนะอุ้ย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 รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอู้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 แดงเมื่อกี้แดงมาก <laughs> เดี๋ยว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 ก่อนนี่เนี่ยปาระเบิดก่อนครับผมอุ้ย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 ประตูทางออกประตูทางออกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 อุ้ยโอ้โหแดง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  รอดทันทีทันใด <laughs> โอ้โหตะกี้นี่คือแบบลุ้นระทึกมากลุ้นระทึกสุดๆบ้าบอที่สุดนะครับผมโอ้โหแต้มเยอะกว่าคนอื่นด้วยงงมาก
เป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าเอก skin Li Tian Chen ของน้องไม้นะครับผมจะบอก skin นี้เนี่ยน่ารักสุดๆเลยนะครับผมใครที่เป็น main น้องไม้เนี่ยควรซื้ออย่างยิ่งนะครับผมน่ารักสุดๆเลยโอเคยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย ว้าโอ้โหรูปสลายออกไปหมดเลยวาย